เขียนได้นะ
มีจับแขนหน่อยมา
มันเขียนเองได้นี่ไหนเขียนเอง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ทำรอยบาทติดได้
เฮ้ยม่อนเขียนได้แล้วเหรอ
อ้าว
เฮ้ยเก่งอ่ะ เก่ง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 ตบมือ แล้วก็ไงต่อ เขียนวงกลมก่อนลูกวงกลมก่อน
อ้าวพิมพ์แล้วพิมพ์แล้ว
นี่นี่อันนี้ ไม่เขียนอันนี้ไม่ใช่เหรอ นี่
ตรงนี้พี่
อ่ะกลมๆก่อนกลมๆหัวกลมๆหัวกลมๆ หัวกลมๆก่อนลูก แล้วค่อยขึ้นไป มามิอันนี้จับมือให้
ว้ายพี่บ้า
เอาผิดก็ยังลบ ไม่เป็นไรผิดเดี๋ยวแก้อ่ะลบ พอแล้วครับ เป่าพ่วง มา พอแล้วพอแล้ว ออกมา ดินสอมาดิดินสอมา เนี่ยวงกลมก่อนวงกลมตรงนี้นะอ่ะมามือมาจับมือ
ปัด ผิดก่อนเลยอ่ะ ผิดเลย
ไม่ผิดหรอกอันนี้ถูกต้องแล้วไงอันนี้ที่ม่อนเขียนถูกต้องแล้ว
ตรงนี้ไม่
อุ้ยนิดหน่อยไม่เป็นไร
ตรงนี้ผิดตรง นี้ก็ผิด
อ่ะเขียนตามรอยปู่ ตั้งใจเขียนเขียนหัวกลมๆก่อน
มีดาบมอนด้วย
มา
มอนเขียนเองกะ
หัวกลมๆก่อน
เออกอไก่ดีไหม
ไม่อันนี้ยอหญิงเขียนหัวกลมอันนี้ถอยหลังไม่ได้เขียนถอยหลังไม่ถูกต้อง ต้องเขียนหัวกลมๆก่อน นี่
งง ต้องตรงนี้ก่อนนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย
ครับ ครับ มา
มา
ไม่เขียนตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อน
อันนั้นไว้ดูเป็นตัวอย่างลูก
เขียนก่อนเลย มันเขียนไม่เป็น
มามีทำให้
มันก็เลยเขียนอยู่
หัวกลมๆลากขึ้นหนึ่งหยัก
แต่มัน โอ้ย
ลากลง
ตรงข้าเอ้ย
ลากมาทางขวาลากขึ้น
แม่
ยอหญิง เป็นแล้วหนึ่งตัวครับ
แต่ตรงนี้ผิดข้าเลย
มา ไหน
เนี่ย เรามองต้องว่ายน้ำวัน รอไม เดินทาน ขี่เล่นในถนบ นารุมอไม่พา เวลาตับให้ทุกที งามึงลาตับเบ แน่เด ไทยแม่ไทยทะโย